ฮัลโหล วันนี้จะมา unbox Chanel ยี่สิบเอ็ด เค แอมได้อะไรมาบ้าง มาดูกันดีกว่า วันนี้วันพฤหัสที่ สิบหก กันยายนนะคะ Chanel ประเทศไทยได้ launch collection ใหม่ ยี่สิบเอ็ด เค จ้า วันนี้ไปช้อปปิ้งมาได้มาทั้งหมด สี่ อย่าง จะมา unbox ให้ดูนะคะ เรามาเริ่มแกะจากห่อเล็กกันก่อนดีกว่าเนาะ ระหว่างแกะไปก็จะเล่าวีรกรรมวันนี้ให้ฟัง บอกเลยว่าการเข้าแถว Chanel วันแรกไม่ใช่เรื่องง่าย วันนี้แอมไปสาขาพารากอนนะคะ อู้เล่าให้ฟังเมาส์มอย เมื่อเช้าเนี่ยแอมขับผ่านที่เซ็นทรัลเอมบ s ซีตอนประมาณแบบเก้าโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ย ตรงประตูทางเข้าจากข้างนอกอะที่เข้าไปทาง Chanel อะโอ้โห ตอนเก้าโมงครึ่งอะคนต่อตรงนั้นประมาณแบบสิบกว่าคนเกือบยี่สิบคนแล้วอะไม่ธรรมดา วันนี้แอมก็ไปถึงพารากอนประมาณสิบโมง แต่ว่าเอ่อทางที่เป็นแบบทางห้างเขาเปิด สิบเอ็ดโมงก็ไปยืนรอตรงบันไดอะไรอย่างเงี้ยรอที่จะวิ่งขึ้นไปข้างบนนะคะ คือตอน สิบเอ็ดโมงเนี่ยพี่รปภเขาก็จะมาสลับบันไดเลื่อนให้ไงให้เราสามารถวิ่งขึ้นได้ใช่ปะเออ แอมก็วิ่งขึ้นไป ขึ้นจากชั้น G ขึ้นชั้น M ขึ้นชั้นหนึ่งพอไปถึงเขาก็แบบมีให้ลงคิวใช่ไหมคะก็แอมวิ่งขึ้นไปถึงก็คนแรกอะนะของหัวแถวแอมนะแต่ก็มีคนอยู่แล้วอะมีคนต่อแถวอยู่คือเขาแอมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเข้ามาจากทางไหน มีก่อนหน้าประมาณสักห้าคิวก็คิวละ สองสาม คนก็ประมาณสักเกือบสิบคนได้ ต้องเล่าก่อนว่าแอมอะเป็นคนจริงๆแล้วเป็นคนเป็นลมง่ายมากเลยอะ พอ วิ่งไปต่อแถวด้วยความเหนื่อยมันก็รู้สึกว่าโอ๊ยหน้ามืดตามัวตาพร่ามากเลยจ้าต้องการน้ำวิ วิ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 ให้ดูให้ดู อันนี้ของชิ้นแรกนะจริงๆแล้วแอมอะไปตามหาของสิ่งนี้แต่ก็ไปจบที่อะไรก็ไม่รู้นี่ให้ดู นี่ก็คือ อุ้ย น้องเข็มกลัด ไรสาระปะแต่มันสวยมากเลยนะให้ดูเนี่ยวิงวับประกายแกะก่อน นี่ เข็มกลัด สวยไหมคะ ตรงข้างหลังเนี่ยค่ะเป็นเหมือนพลาสติกเป็นเรซินสีดำนะคะแล้วก็ประดับด้วย คือเรียกให้ดูดีก็คือแบบคริสตัลอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออสวยดีเอามาติดหมวกงี้เอามาติดเสื้ออ่ะอ่ะระหว่างรีวิวไปเราก็ติดไปเลยละกัน เล่าต่อว่า แอมก็วิ่งขึ้นไปชั้นหนึ่งใช่ไหม ก็เพื่อไปต่อแถวก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันจะเป็นลมแอมก็ไปบอก เอส เอ ข้างหน้าว่า เออขอน้ำเปล่าได้ไหมคะรู้สึกว่าเหมือนจะเป็นลมตาพร่าๆพอได้คิวใช่ป่ะแอมก็เดินเข้าไปนั่งข้างใน เอส เอ ถึงกับต้องแบบมีสองคนแบบพยุงปีกเขาแบบเอ้ยตาพร่ามัว เดินไม่ตรงแล้วไม่รู้ว่ามันเหนื่อยหรือว่ามันร้อนหรือว่าคนมันเยอะอะไรอย่างเงี้ยเออสรุปว่าเป็นลมถ้าเกิดว่าใครไปพารากอนตอนประมาณแบบสิบเอ็ดโมงแล้วเห็นแบบคนนั่งอยู่ตรงโซฟาคือเข้าไปเลี้ยวขวาแล้วเห็นคนนั่งอยู่ตรงโซฟาแล้วดมยาดมไม่ต้องแปลกใจนั่นแอมเอง นั่งดมยาดมอย่างนี้เลยจ้า นั่งอยู่พักนึงอะแต่ว่า ความความฮาคือ ระหว่างที่นั่งดูแบบเออดมยาดม เอส เอ ก็เดินมาแถวแถวแอมใช่ไหมแล้วก็บอกว่าพี่ เอส เอ หนูปะคะ แล้วก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็แบบเปิดไปในอัลบั้มที่แอม save รูปแล้วก็หันไปบอกเขาแบบแบบตอนนั้นแบบเบลอๆนะแต่หันไปบอกเขาว่านี่ค่ะทั้งหมดที่หนูอยากได้หาให้หน่อยอย่างเงี้ย ดูมีความพยายามป้ากลัวของหมดอะคือตัวก็จะแบบโอ้ยหน้าซีดเป็นลม แต่พี่ manager ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะคะ น่าจะเป็น manager ช็อปมั้งหรือว่าอาจจะเป็นแบบ marketing หรืออะไรที่เขามาดูช็อปวันนั้นอะเพราะว่าเขาไม่ได้ใส่ชุดสีดำเนาะพี่เขาน่ารักมากเลยอะคือเขาให้พี่แม่บ้านอะเอาน้ำส้มแล้วก็น้ำเปล่ามาให้แอมแล้วก็แบบแกะหลอดใส่เอามาให้แกะขวดน้ำให้แบบดูแลอย่างดีมากเกิดว่าใครรู้จักพี่คนนั้นนะคะแอมก็ไม่ได้ถามชื่อเขามานะฝากขอบคุณด้วยนะคะที่ดูแลหนูอย่างดี หลังจากเล่าวีรกรรมตัวเองไปแล้ว เราก็มาเข้าเรื่องสินค้ากันดีกว่าเนาะวันนี้แอมได้อะไรมาบ้างเข็มกลัดชิ้นนี้ราคา หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะคะ นี่คือนอกจากสีดำแล้วเขาจะมีสีเหลือง สีฟ้าด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ แต่สวยมากเลยถ้าเกิดยิ่งเอาไปติดหมวกนะแอมว่าดี หมวกกันหนาวบินนี่แล้วก็ติดสวย แต่ใช่ว่าเราได้ไปต่างประเทศแต่สวย ชิ้นต่อมาเป็นชิ้นเล็กเหมือนกัน สิ่งนี้ก็ดี เอส เอ บอกว่าจริงๆชิ้นนี้เป็นเหมือนแบบคอลเลกชันเก่าแล้ว แต่ว่ามีของมาเติม นี่ คือสไตล์แอมนะ สินค้าบางอย่างก็จะดูแมนๆนิดนึง อุ๊ย แปะเลยนี่ แปะ ไม่ได้เห่อเลย แปะเข้าไป แปะเข้าไป แปะ ชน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 
อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร
นี่ก็คือ สร้อยคอค่ะเอ้ย สร้อยคอค่ะ สวยไหม ดูมีความฮิปฮอป แกะให้ดู นี่ สร้อยคอ โลหะรอบๆนี้นะคะ เป็นสี light gold นะ แล้วก็ประดับด้วยคริสตัลเม็ดเต็มๆอย่างนี้ สวยมากเลยอ่ะ นี่ เวลาใส่กับเสื้อดำเสื้อขาวแอมว่าเด่น ใส่เลย ว้าวเข้าไหม ได้เนาะ ได้อยู่เนาะ สร้อยคออันนี้นะคะ ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท อันนี้ หมื่นแปดพัน อันนี้ หมื่นเก้าพัน สวยไหม จริงๆเราควรจะจบที่ตรงนี้แหละ แต่ว่ายังไม่จบ มาดูดีกว่าว่าสองชิ้นนี้คืออะไร อาจจะพอเดากันได้เพราะว่าถุงมันไม่ได้ใหญ่มาก ก็จะเป็นพวก เอส แอล จี นะคะ ไม่ใช่กระเป๋า เฮ้ย เฮ้ย กระดาษดอกไม้ไม่เหมือนเดิมอะ ปกติตรงแบบดอกคาเมเลียอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบ นิ่มๆใช่ปะเหมือนจะเป็น พลาสติกผ้าๆก็ไม่เชิงอะอันนี้เป็นแบบ กระดาษแข็งๆ เฮ้ย สวยดีนะ อ่ะ แปะไปจ้ะ ให้เขารู้ว่า เราไป Chanel มา มาแกะกันต่อ อยากจะหัดผูกโบได้อย่างเขาบ้างจัง รู้สึกเขาผูกโบสวยเนาะ ไหนแอบดูก่อนว่าสีนี้คือสีอะไร โอเค ได้ นี่ก็คือชดา เขาเรียกว่าอะไรอะ O Arthur Shape with Chain อันนี้คือกระเป๋าเหมือนกระเป๋าพวกแว่นตากันแดดอะค่ะ มี สายโซ่มาด้วยนะ เรามาดูข้างในกันดีกว่าเนาะ ข้างในเป็นโล่งๆอย่างนี้ ใส่อะไร ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน สายไม่สามารถถอดได้นะคะ เนี่ยเนี่ยเป็นอย่างนี้ ล็อกมาไว้อย่างนี้ ด้านหลังก็มีช่องหนึ่งช่อง แต่ด้วยความที่ คือเข้าใจว่าเมื่อก่อนมันเหมือนหายากปะแล้วมันมีเข้ามาก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย มันต้องมีแล้วล่ะ ไขว้สายก่อน นี่ไง ได้อยู่ อันนี้คือไขว้สายด้านในนะคะ สลับไขว้สายนี้ ใส่อะไรได้บ้างเหรอ ใส่การ์ดได้ ใส่ กุญแจรถได้ เดี๋ยวมาลองให้ดูแล้วกันว่าใส่อะไรได้ เรามาแกะชิ้นต่อไปก่อนเนาะ สะพายเข้าไป ลืมพูดถึงเรื่องราคา น้ำเรียกว่ากระเป๋าแว่นแล้วกันนะ กระเป๋าแว่น with chain เนี่ยนะคะ ใบนี้สีดำหนังคาเวียร์ อะไหล่สีเงิน ราคา หกหมื่นแปดพัน บาท รู้สึกว่าเหมือนเขาเพิ่งขึ้นราคามาปะ ไอ้พวกกระเป๋าอย่างเงี้ย พวกแบบใบเล็กๆเนาะ ช่วงนี้ราคาไปกันไกลมากเลย นี่มาถึงใบสุดท้าย คอลเลกชันนี้สีนี้จะต้องมีนะคะ มาแกะ เนี่ย เป็นดอกไม้แข็งๆอีกแล้ว สวยดีจัง ปุ๊บ อ่ะ จิ๊บ
อยากเรียนรู้การผูกโบเขาจังเลย
ชัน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  อ่ะ มีเชน หน้าตาเหมือนกันใช่ไหม ชนะ หน้าตาเหมือนกันจริงๆด้วย แค่คนละสี คอลเลกชัน ยี่สิบเอ็ด เค เนี่ย สีที่เป็นแบบสีลุ้งเงี้ย คือเขาเป็นเอกลักษณ์เขานะคะ คือวันนี้ที่ทำไปเนี่ย เขาจะมีสีลุ้ง แบบนี้ แล้วก็มีสีเป็น อันนี้คือลุ้งเหลือบม่วงๆ เห็นไหม แล้วเขาก็จะมีสีลุ้งแบบลุ้งสีเงิน แล้วก็เป็นหนัง อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นหนัง lamb หรือเป็น calf ที่เป็นแบบย่นย่นแล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นเป็นสีเงิน แต่ว่ามันเป็นหนังคาเวียนะ อันนั้นก็สวย มันจะเป็นแบบเงินประกายประกายหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันจะแบบไม่เหลื่อมขนาดนี้ แต่นั้นก็สวย เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูดีกว่า นี่ ว่ารุ่นนี้เขามีหลายสี มีสีรุ้งม่วง มีสีรุ้งเงิน แล้วก็มีเป็นคาเวียเงินเหลื่อมๆ ไม่รู้ว่าเรียกสีว่าอะไรอ่ะ ให้ดูอะไรตรงนี้ นี่ อะไรตรงนี้มันจะเป็นสีม่วงเหลื่อมๆอย่างนี้เหมือนกันนะ ด้านหลัง นี่ตัวสายโซ่ก็เป็นสีเหลื่อมๆเหมือนกันค่ะ คือเป็นคนอย่างนี้แหละ เวลาชอบอะไรอ่ะ ชอบของที่เหมือนเดิมแต่คนละสี <laughs> โอ้ข้อสังเกตเพิ่งเห็นว่าพอมันเป็นใบสีม่วงเนี่ยค่ะ เชนอะมันอยู่ข้างนอกอะเนี่ย เห็นปะเออ พอเป็นใบสีดำนะ ตัวเชนอะตรงเนี้ยมันเริ่มที่ข้างใน อืม คงขึ้นอยู่กับหนังมั้งว่ามันเย็บยากง่ายต่างกันยังไง สะพายเข้าไป เห็นหรือเปล่านี่คือถ้าเกิดว่าเป็นแบบสีอื่นอะที่เป็นสีเงินลุ้งหรือว่าสีเอ่อหนังคาเวียที่เป็นแบบสีเงินหรือว่าสีดำอย่างเงี้ยมันจะราคาเท่ากันคือ หกหมื่นแปดพัน แต่ว่าสีเนี้ยเป็นสีพิเศษที่จะราคาเพิ่มขึ้นคือ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท หมดและของสี่ชิ้นที่แอมได้มา เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้แอมได้ไปลองอะไรมาบ้าง เดี๋ยวแอมระหว่างนี้จะขึ้นรูปไปแล้วแอมก็อธิบายไปด้วยแล้วกันนะคะ วันนี้นะของที่แอมเห็นน่ะแอมรู้ว่าคนหลายคนอะตามหาโคโค่ที่เป็นสีเหลื่อมๆอย่างเงี้ยแต่ไม่เห็น เอส เอ เขาบอกว่าของเหมือนยังเข้ามาไม่ครบนะคะ คงแบบทยอยทยอยเข้ามาแหละ วันนี้นะ พวกสีลุ้งอย่างเงี้ยค่ะ ที่แอมเห็นนะแอมเห็น Wallet on Chain สีนี้ก็มี แล้วก็ Wallet ไตโฟอะค่ะ ที่แบบเป็นพับสามอะใบใหญ่ ที่ปกติราคา สามหมื่น ใช่ปะถ้าเกิดเป็นสีลุ้งอย่างเงี้ย จะราคา สามหมื่นสองพัน แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นสีแบบเงินเหลื่อมอะไรอย่างเงี้ย พวกนั้นอะก็จะราคา สามหมื่น เหมือนเดิม แต่ว่าแค่มีสีเนี้ยแหละที่จะราคาเพิ่มขึ้นจากเป็น สามหมื่นสองพัน ไตโฟสีเงินที่หนังมันเป็นคาเวียร์ คือถ้าเกิดมองเฉยๆมันก็อาจจะดูแบบเวลาดูในรูปมันก็จะดูเหมือนสีเงินด้านๆนะ แต่ถ้าเกิดดูจริงๆพลิกไปพลิกมามันจะเหลื่อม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 สวยดี แล้วก็มีอะไรอีกที่ทำเห็นเป็นพวก card holder คือไอ้ card holder อันที่เป็นแบบ flap card holder ที่มันราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ที่เป็นหนังอย่างเงี้ยยังไม่เข้ามานะคะ จะมีเฉพาะเป็นหนังสีม่วงอ่อน สีฟ้าที่แอมเห็นนะ ถามว่าสีม่วงสวยไหม สวย เป็นแบบม่วงอ่อนๆ พาสเทลแบบเฉดสุดท้าย น่ารักมากเลย วันนี้ที่เห็นก็คือมีตัวไอเป็น flap card holder แล้วก็มีเป็นเอ่อเป็นซิปรอบอะค่ะ ที่ปกติมันจะประมาณ หมื่นแปดพัน บาทแอมคิดว่าน่าน่าจะราคาเดิมนะ แล้วก็มีเป็นหน้าบอยค่ะ ที่เป็นซิปรอบ ก็เป็นหน้าบอยก็มี แล้วก็พวกกระเป๋าตังไซส์ medium อะไรเงี้ย สีแนวพาสเทล สีม่วง สีฟ้าอ่อนอะไรเงี้ยมีนะคะ พวกสีม่วงอะไรพวกนี้เป็นหนังคาเวียร์หมดเลยนะ สีฟ้าอ่อนก็เป็นหนังคาเวียร์ สวยดีเหมือนกันแต่ว่าฟ้าอ่อนแบบ อ่อนระยะสุดท้ายมากอะคือเวลาถ่ายรูปมาในกล้องมือถือมันไม่ค่อยติดอะมันจะเหมือนแบบเกือบจะขาวแล้วอีกนิดนึง แต่จริงๆมันก็เป็นแบบฟ้าอ่อนๆพาสเทลแบบละมุนละมุนอะไรอย่างงี้ ใบจิ๋วน้องใส่ความฝันอยู่ไหนจ๊ะ อ๋อ นี่นี่นี่ อันนี้ค่ะ ใบนี้ที่ขึ้นรูปอยู่ ใบนี้ราคา ห้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ เป็นเหมือนแบบกระเป๋าใบเล็กๆ สามารถใส่บัตรได้ แล้วก็เป็นเข็มขัดได้ด้วย คือมันสั้นเกินกว่าที่จะเอามาคาดตัวแบบ cross body นะ แต่ว่าเหมาะกับเอามาเป็นเข็มขัด ก็น่ารักดี เป็นหนังคาเวียร์และเป็นหน้าบอย ห้าหมื่นแปดพัน แต่ว่า เออ มันไม่เอามาเนอะ โอ้ แทนที่จะเอาใบนี้ แทนที่จะเอาใบนี้ ควรจะเอาใบนี้ป่ะ แต่ก็ไม่ค่อยได้ใส่ไงเข็มขัด ถ้าเกิดมันคาดตัวไม่ได้ก็คงไม่ค่อยได้ใช้หรอก คือตอนนี้แอมกำลังหากระเป๋าที่สามารถใส่มือถือได้ แล้วน้องใบเนี้ยห้าหมื่นแปดพันเขาใส่ไม่ได้ไง น้องก็เลยตกรอบไป แล้วก็นี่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 วันนี้ที่ไปลองมานะคะ ก็คือกระเป๋า สิบเก้า สีขาวดำ สวย หนังค่อนข้างหนาหน่อยนะ แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นสีขาวอะยังไงก็ดูดสีอยู่แล้วแหละ ไม่มั่นใจราคานะ แต่แอมคิดว่าประมาณนี้คือ สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท สวย เป็นแบบ ขาวทั้งใบ แล้วก็อะไหล่ตรงโซ่เงี้ย เป็นสีดำ แล้วก็ตัวโซ่ที่อยู่แบบด้านหน้ากระเป๋าเงี้ยก็เป็นสีดำ แต่ตัวโซ่ข้างหน้าค่ะ ปกติแล้วไนทีน่ะ ตัวโซ่ข้างหน้ามันก็จะห้อยย้วยๆใช่ไหม แต่ใบเนี้ยพอเป็นโซ่ที่ถักกับหนังด้วย มันทำให้สายโซ่มันค่อนข้างแข็ง เพราะฉะนั้นมันจะไม่ย้วยนะ เนี่ยเดี๋ยวดูรูปก็คงจะเห็นว่ามันไม่ย้วยตามตัวกระเป๋าเท่าไหร่ แต่จริงๆสีสวยมากเลย ใบเนี้ยถ้าเกิดอำอยากได้นะอำอยากได้เป็น wallet on chain หน้าตาอย่างเงี้ยอยากได้ ไม่ก็เป็น card holder หน้าตาอย่างเงี้ยขาวดำอยากได้ ไม่มีของ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่วันนี้อำไปตามหาแล้วไม่มี ไม่ใช่อีกสิ่งหนึ่งมีหลายอย่าง ค่อยๆเล่าไป card holder ที่มันเป็นสีทองอะค่ะ ที่มันเป็นซิปรอบไปตามหาก็ไม่มี เอส เอ บอกว่าของมันยังเข้าไม่ครบ นี่เดี๋ยวจะทยอยทยอยไปเรื่อยๆ ไปถามจนเขาเบื่อ ไปถามจนกว่ามันจะมีของให้ได้ ก็มีอะไรอีก มีถุง shopping bag ถุง shopping bag ใบนี้ราคา แปดหมื่นสามพัน บาทนะคะ มันสามารถพับได้ คือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้เป็น shopping bag อะเราก็สามารถพับเก็บเข้าไปในกระเป๋า แล้วก็เหมือนเป็นกระเป๋าสีดำอย่างเงี้ยสะพายธรรมดา พอเรามาซื้อของช้อปปิ้งใช่ไหม เราก็เอาถุงอันนี้ออกมา ก็เก๋ดีนะ แปดหมื่นสามพัน วัสดุของมันคล้ายๆกับแบบ กระเป๋าไนล่อนน่ะมันสามารถพับได้ อันนี้ แปดหมื่นสามพัน มีทั้งสีฟ้าแล้วก็สีชมพูนะคะ วันนี้ก็เห็นตัว nineteen สีเทาเข้มก็สวยนะ เท่ๆ ที่แอมลองเนี่ยคือสีเทาเข้มไซส์ large อืมไซส์ไซส์กลางเขาค่ะ ปกติมันมีแค่ medium large แล้วก็แบบใบใหญ่ใช่ไหมเอออันนี้เป็นใบ large สวยดีนะ เท่ๆ เนี่ยคือแอมกำลังสับสนราคาอยู่ว่าระหว่างตัวกระเป๋า nineteen ที่มันเป็นสีขาวดำกับตัวที่มันเป็นสีเทาเข้มอะค่ะ คือ ราคามันต่างกัน ไอตัวที่เป็นสีขาวดำพวกเนี้ยราคาจะแพงกว่าสีธรรมดานะ มีคนหลายคนถามถึงตัว nineteen สีคาราเมล วันนี้แอมไม่เห็นนะคะ แล้วก็พวก Coco สีแบบฟรุ้งฟริงฟรุ้งฟริงแอมก็ไม่เห็น คือ Coco ที่แอมเห็นเนี่ยคือสี Soul Black ใบเล็ก เจ็ดจุดห้า อันนั้นนะแอมเห็น นอกนั้นไม่เห็นเลย แล้วก็อ๋อนี่เมาส์มอย วันนี้มีกระเป๋าใบหนึ่งที่แอมอยากได้มากก็คือเป็นขึ้นรูป เป็นกระเป๋า ที่มันสามารถปรับสายได้อะค่ะ คือปกติเวลาปรับสายเนี่ยมันเป็นตุ้มใช่ไหมแล้วก็รู้สึกว่าปลายอีกข้างนึงของตุ้มมันห้อยไปห้อยมาไม่ชอบไง แต่อันเนี้ยคือมันแบบแงบหนีบไปเลยอย่างเงี้ย อยากได้มากเลย เป็นหนังคาเวียร์ด้วย เป็นสี่เหลี่ยม เกือบจะจัตุรัสและอยากได้ วันนี้ไปตั้งแต่คิวแรกๆ แอมมั่นใจว่าแอมคิวประมาณสักแบบ คิวที่หกอะไรประมาณนั้นอะไม่เกินสิบหรอก เอาว่าหนึ่งถึงสิบไม่เกิน อืม ไม่มีของ อืม ถาม ถาม เอส เอ ว่ามีให้ลองไหม ก็ไม่มี ขายก็ไม่มี คือถามว่าจริงๆแอมเห็นไหมแอมเห็นแอมเห็นคาตาเลยแต่อยู่โต๊ะอื่น แล้วเขาก็แบบไม่ให้แอมลองด้วยอะอยากได้มากเลยอะใบเนี้ย โอ้ ไม่ขาย จะไปถามทุกวัน อืม จนกว่าจะมีอ่ะแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่แอมดูก็คือ sneaker สีดำ รุ่นเนี้ยแอมมีตัวที่มันเป็นขาวดำ อันเนี้ยสวยนะ แต่ว่าตอนนี้ราคามันปรับไปแบบฟิวไกลโพ้นมากเลยอะตอนแอมซื้อคู่ที่แอมมีอะมันราคาสามหมื่นมั้ง ตอนนี้มันสามหมื่นแปดแล้วอะ ทำใจบ่ไรจริงๆสามหมื่นแปดแพงมากเลยอะแต่มันสวยเนาะใส่ปุ๊บสูงเลยอะวันนี้นะคะ ลืมเล่าให้ฟังว่าที่สยามพารากอนเขามีโปรโมชั่นด้วย รู้สึกว่าน่าจะจัดสองสัปดาห์มั้ง เริ่มวันพฤหัสก็คือซื้อ หนึ่งแสนบาทได้ gift card สี่พัน มีทั้งหมด ห้าสิบ สิทธิ์ ไปแต่เช้านะจ๊ะพฤหัสหน้ารีบไปช้อปปิ้งกัน วันนี้แอมช็อปเสร็จประมาณสักแบบเที่ยงได้มั้งเออ เอ๊ะ เที่ยงหรือบ่ายโมงประมาณบ่ายโมงก็ยังมีอยู่นะคะ ไอ้ห้าสิบสิทธิ์เนี่ยอาจจะเพราะว่ามันเป็นวันแรกด้วยไง คนอาจจะยังไม่ค่อยทราบเนาะซื้อ หนึ่งแสนได้ สี่พัน บาท คุ้มมากเลยอะเหมือนได้ฟรี <laughs> หลอกตัวเองปะเดี๋ยวไว้ อยากดูไหมว่าใบนี้ใส่อะไรได้บ้าง หรือว่า แอมค่อยรีวิวทีหลังละกันเนาะอืมโอเค ได้ เดี๋ยวจะได้รีบอัพคลิปนี้ให้ทุกคนชมนะคะ ว่าวันนี้ได้อะไรมาบ้างเนาะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์หรือ subscribe ด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรก็พิมพ์มาถามได้นะคะ สามารถติดตามแอมได้ใน Instagram Try on Brand นะคะ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้า วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย